สวัสดีครับวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็มาคั่วกาแฟนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแรกนะครับตอนนี้ใส่อุณหภูมิประมาณสองร้อยสิบหกองศานะครับประมาณคั่วกลางนะครับ แต่ว่าเราต้องการคั่วเข้มนะครับเพราะว่าร้านเราต้องกาแฟเข้มๆนะ ถ้าลูกค้าสนใจชิมกาแฟใหม่ๆก็แวะที่หน้าร้านได้เลยนะครับร้านของเราก็ ที่พฤกษาแปดสิบหกนี่ก็แวะที่เฟสสามได้ครับบ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับห้าสามซอยสามนะครับบ้านหลังที่สามฝั่งขวามือนะครับ หรือว่าแวะหาผมได้ที่เดอะมอลล์สามนะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ได้ชิมกาแฟใหม่ๆกันนะครับอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราคั่วกาแฟให้ทุกอาทิตย์นะครับใหม่ทุกอาทิตย์เลย อ่าใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียว หรือว่าที่บ้านพฤกษาแปดสิบหกนี่ก็สั่งผ่านทาง ไลน์ แมน ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่หน้าร้านก็สั่ง ไลน์ แมน ได้หรือว่า ลูกค้าที่ พักอยู่บ้านพฤกษาแปดสิบหกเองก็ สั่งทางไลน์ของแม่ค้าได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ เก้านะครับ ก็โทรมาหาหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยแล้วก็สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับ ถ้าสนใจชิมกาแฟใหม่ๆก็แวะที่หน้าร้านนะครับนะครับ